สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องแบกเป้ ไบค์เกอร์นะครับเพื่อนๆแล้วก็วันนี้เราจะมีภารกิจสำคัญนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปจังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณกัน ซึ่งอยู่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ210 โลนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังเก็บข้าวเก็บของอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงถึงจะได้แล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ ผมก็ตื่นมาปุ๊บก็เพิ่งเก็บของ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวออกเดินทางไปที่ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันระหว่างเดินทางนะครับเพื่อนๆ ไป เพื่อนๆ และนี่ผมก็มาถึงอุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมกางเต็นท์เสร็จแล้ว ก็ ส่วนเรื่อง ข้าวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆไม่ต้องกลัว ข้างหน้ามีขาย แต่ว่าจะปิด6 โมงนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เอาไปซื้อก่อน อยู่ ข้างในอุทยานแห่งชาติเลยนะครับผม ซึ่งจะอยู่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว วันนี้เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปชมอีกทีนะ แล้วส่วนอันนี้ก็ จะเป็นลานกางเต็นท์นะของอุทยานแห่งชาติ เอราวัณนะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ ที่ผมดูจากตานะ ก็จะมี3หลังนะเพื่อนๆที่มากาง แล้วก็ วันนี้วันที่ผมมานะครับ เป็นวันที่ 8 พฤศจิกา 2566 นะเพื่อนๆ เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวจะเข้าไปชม ความสวยงามของน้ำตกเอราวัณนะครับผม ซึ่งอันนี้ ผมก็กำลังจะเดินมาอาบน้ำนะเพื่อนๆ ก็อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมห้องน้ำเลยเผื่อเพื่อนๆสนใจที่จะมากางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับผม ซึ่ง ในส่วนของลานนี้ก็กางได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ อย่างในส่วนของลานนี้ก็กางได้นะ ซึ่ง ลานกางเต็นท์รองรับเต็นท์ได้หลายหลังเลยนะเพื่อนๆหลายหลังจริงๆเพราะว่าลานใหญ่มาก ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวผมจะมาอาบน้ำด้วย นี่นะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะสักครู่นะครับอ๋อมีสวิตช์ไฟอยู่สักครู่นะเพื่อนๆ โอ้มีพัดลมด้วย อ๋อฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะเพื่อนๆก็จะมีที่แขวนครบครันมีที่วางนะ สำหรับวางของโอ้สุดยอดมาก ห้องมีหลายห้องนะเพื่อนๆ เนี่ย โอ้ฝั่งซ้ายมือผมจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับฝั่งขวามือผมก็จะเป็น ห้องสุขานะเพื่อนๆก็จะมีประมาณ6ห้อง สุขา6ห้อง แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำอีก6ห้อง ถือว่าเยอะมากเลยนะเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะครับผม ขออนุญาตวางสัมภาระอันคู่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโถปัสสาวะชายนะครับโอ้ มีเยอะมากครับห้องน้ำอุทยานแห่งชาติที่นี่ใหญ่มาก แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วนะเพื่อนๆประมาณ 5:45 ก็ใกล้จะ6 โมงแล้วก็ เดี๋ยว ค่ำคืนนี้เดี๋ยว ผมก็อาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวไป อยู่ในเต็นท์แล้วแหละก็จะ กางริมน้ำเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่นะเพื่อนๆ ถือว่าสุดยอดมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว ผมตื่นเดี๋ยวผมจะมาถ่าย บรรยากาศอีกทีนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เย็นละก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามีแผนว่าจะไป น้ำตกเอราวัณนะครับผมซึ่งก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติ เอราวัณเนี่ยครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ แต่ว่าผมคิดว่าที่นี่ไม่น่ามีไฟฟ้าให้ใช้นะ ผมยังไม่เห็นแบบปลั๊กอะไรเลยอ่ะแต่ผมก็ยังไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่นะแต่ว่าจากที่ดูจากตาผมตอนนี้คือผมยังไม่มีที่ชาร์จไฟฟ้าเลยนะครับผม ยังไม่เห็นปลั๊กแบบว่า มีบริการไฟฟ้า ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ผมว่าลานข้างหลังข้างๆห้องน้ำนี่ก็น่าจะกางได้นะ ซึ่งถ้ากางตรงนี้ก็สบายเลยครับอยู่ใกล้ห้องน้ำผมไป กางนู่นฝั่งนู้นนู่น ก็จะเดินไกลหน่อย ตอนเข้ามาก็ผมก็ ขี่เข้ามาผมมองแต่ขวานะเนี่ยผมขี่เข้ามาทางเนี้ยผมก็มองแต่ขวาไม่ได้มองซ้ายเลยถ้าไม่งั้นก็กลางฝั่งนี้ก็โอเคนะเพื่อนๆมันใกล้ห้องน้ำดีผมชอบ แล้วก็รู้สึกน่าจะเป็นเหมือนริมน้ำเนี่ยนะ อีกหนึ่งอย่างนะครับ สมมติถ้ากลางฝั่งนู้นนะเพื่อนๆกลางฝั่งนู้น ซึ่ง ถ้าข้าม ริมน้ำไปถ้าข้ามน้ำไปก็จะเป็นถนนหลักอยู่นะเพื่อนๆแต่ก็ผมไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนรถวิ่งเยอะหรือเปล่า แต่ว่าก็อาจถ้า เพื่อนๆเป็นคนที่แบบตื่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่าที่นี่อาจจะแบบ อาจจะมีเปลี่ยนรถผ่าน เรื่อยๆเนี่ยมีฝั่งนี้ก็มีนะมีรถเข้ามาแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอุทยานแห่งชาติผมว่าดึกๆหน่อยก็ น่าจะไม่มีรถวิ่งแล้วแหละ ฝั่งนี้ก็โอเคนะเพื่อนๆครับเพื่อนๆมากางฝั่งนี้ก็ ริมน้ำเหมือนกัน ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ครับ นี่นะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็โอเคเนี่ย ใกล้ห้องน้ำด้วย ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้างั้นก็ สำหรับวันนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้เช้า เพื่อนๆและนี่เอาเป็นเวลาประมาณ 6:15 นะครับผมอันนี้เอาเป็นรางวัลของคนตื่นเช้านะเพื่อนๆนี่ครับโอ้ยพูนเลยเพื่อนๆนี่นะครับ หมอกเริ่มมาแล้วนะเพื่อนๆ ก็อันนี้ผมถ่ายอินเสิร์ตไว้อยู่ที่กล้องอีกตัวหนึ่งนะนี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมกัน ก็ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมขอทำภารกิจตัวเองก่อนนะครับผม ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็ อากาศเย็นครับ อากาศเมื่อคืนก็พอใช้ได้ครับผมเปิดพัดลมประมาณเบอร์2นะ เอาอยู่ ก็ อันนี้ก็จะเป็นลาน กางเต็นท์นะครับอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นโดยรอบนะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะเป็นแบบของอาหารแบ่งชายและหญิงชัดเจนครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลานนะเพื่อนๆ ซึ่งลานกว้างมากครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆมาเร็วก็มากางในศาลาได้นะครับ เพื่อนๆ ก็จะดีไปอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเผื่อว่าถ้ามีฝนมีแดดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอย่างน้อยมันก็จะมี หลังคาคลุมอีกทีนึง แล้วก็ถ้าเดินมาอีกหน่อยนึงนะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็จะเป็น เต็นท์ของทางอุทยานแห่งชาตินะครับเขาจะกางไว้เลยกางบนแคร่ ก็จะมีประมาณ5หลังนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีด้านล่างอีกด้านล่างในฝั่งของทางนี้อีก ซึ่งจะอยู่ ติดริมน้ำเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เมื่อเช้าเหมือนผมเห็น มีคนมาพายเรือคายักกัน น่าจะเป็นกิจกรรมของทางอุทยานแห่งชาตินะเพื่อนๆ อันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันแต่เห็นเขามาพายกันเป็นกลุ่มเลยนะเพื่อนๆ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์อุทยานเหมือนกันเผื่อว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมา พักแล้วก็ไม่ได้นำเต็นท์มาก็ทางอุทยานเขาก็ กางไว้ให้ซึ่งมีหลายหลังเลยนะเพื่อน นี่นะครับซึ่งลงไปก็สามารถถ่ายรูปได้ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ เหมือนว่าในฝั่งของด้านนู้นนะครับก็จะเป็นห้องน้ำอีก ซึ่งห้องน้ำก็ แบ่งเป็นสองอาคารเหมือนกันนะเพื่อนๆก็จะแบ่งชายและหญิง เผื่อถ้ามากาง ลานนี้ก็ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆอันนี้ก็จะไม่ได้ติดริมน้ำนะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นมุมแบบมุมสงบ ไม่มีเสียงน้ำ แล้วก็เมื่อคืนนะเพื่อนๆเมื่อคืนก็ ถนนฝั่งตรงข้ามก็มีรถผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ใช้คำว่าเรื่อยๆแล้วก็ช่วงประมาณ5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ท่อดัง เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยนะเพื่อนๆ ก็ครั้งสองคันอะไรประมาณนั้น แล้วก็เนี่ยครับถนนฝั่งตรงข้ามมันก็จะไปเขื่อนศรีนครินทร์นะเพื่อนๆ ซึ่งจะเป็นถนนหลักอยู่เหมือนกันฝั่งตรงข้ามเนี้ยครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นศาลานะครับถ้าเพื่อนๆมาเร็วก็ การในศาลาผมว่าก็โอเคนะเพราะว่าผมเห็นเหมือนมีระเบียง ด้านหน้าด้วย ซึ่งจะ สามารถเอาเก้าอี้มากางหรือว่า เอาเสื่อมาปู นั่งเล่นก็ได้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้การในศาลาขอโทษด้วยเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้เอาเป็นเต็นท์ผมนะเพื่อนๆ ก็จะ กางติดริมน้ำจะเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวก็ จะรอครับประมาณ 8:30 9 โมงประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมว่าจะไปที่น้ำตกเอราวัณนะเพื่อนๆโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนที่จะไปน้ำตกเลยว่ะไป เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็กำลังจะเดินไปที่น้ำตกนะครับก็คือมอไซค์จะจอดอยู่ที่ลานกางเต็นท์นะเพื่อนๆ แล้วก็เดินขึ้นมานะครับ ที่ผมถาม ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะเพื่อนๆเห็นเขาว่า เดินขึ้นมาประมาณ400 เมตรแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากเดินขึ้นมาทางฝั่งของ ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมันก็จะมีรถรับส่งอยู่นะเพื่อนๆรู้สึกน่าจะคนละ10 บาทมั้ง น่าจะนะ ก็อันนี้เดี๋ยวเดินขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าถือว่าออกกำลังกายด้วยยามเช้า ก็ รู้สึกว่าถ้าน้ำตกถ้าไปถึงชั้นที่7น่าจะระยะทางน่าจะประมาณ2 โล 2 โลกว่าๆนะเพื่อนๆน่าจะประมาณ2 โล2 โลกว่าๆประมาณเนี้ยไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ขากลับอาจจะน่าลดลงมาก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าดูจากตรงก็ น่าจะได้เรื่องอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย ตอนเดินขึ้นไป ทางแบบนี้เพื่อน เหมือนว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาไม่ได้นะรู้สึกว่า เพราะว่าผมถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าให้เดินขึ้นไป ก็จะประมาณนี้นะค่าเข้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับผม ก็จะ ตกอยู่คนละ60 บาทนะเพื่อนๆค่าเข้า60 บาทค่ามอเตอร์ไซค์20 บาทถ้าเป็นรถยนต์ก็30 บาท แล้วก็ ค่ากางเต็นท์นะครับ30 บาทต่อ1คืนนะเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นค่าบริการของ อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไป เดี๋ยวเราไปเจอกัน น้ำตกชั้นที่1เลยว่ะเพื่อนๆ ไปตอนนี้ผมขอเดินก่อน ดีนะพกน้ำมาด้วยพก กระเป๋าอะไรมาก็เลย ติดน้ำมาด้วย โอเคเพื่อนๆถ้างั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันน้ำตกชั้นที่1นะครับผมไป เพื่อนๆแล้วตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่1แล้วนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ ต้องใส่เสื้อชูชีพถ้าจะลงเล่นน้ำนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใส่ทุกคนนะครับผมซึ่งก็จะมีค่าเช่า ไม่เกินต่อชั่วโมง20 บาทแต่สมมติถ้าเกินต่อชั่วโมงขึ้นไปก็จะคิดชั่วโมงละ10 บาท แล้วนี่นะครับอันนี้เราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่1แล้ว ไหลคืนลัง คือน้ำตกไหลคืนลังนะเพื่อนๆนี่ก็จะอลังการมากนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมมา ช่วงประมาณ9 โมง 10 โมงนะคนก็เริ่มมาแล้ว สวยมากเลยเพื่อนๆว้าว เนี่ยเพื่อนๆ นี่นะครับ น้ำใสมากว้าวสวยสวย โอเคเพื่อนๆถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันชั้นที่2นะครับผม และเราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่2แล้วนะเพื่อนๆเดินขึ้นมาจากชั้นแรกนิดเดียวเองครับ เดินมาจากชั้นแรกแค่40 เมตรเท่านั้น ก็อันนี้ก็จะเป็นความอลังการนะเพื่อนๆของ น้ำตกเอราวัณชั้นที่2โอ้โห ชั้นที่7นี่จะเป็นไงเพื่อนๆชั้น2ยังอลังการเลย เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ นี่โอ้ อลังการมากเพื่อนๆนี่ก็เป็นน้ำตก ชั้นที่2นะครับผม นี่นะเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นแผนผัง ชั้น7ชั้นนะครับ ก็ต่อไปก็เราจะมุ่งหน้าไปก็ชั้น3นะครับ ชื่อผาน้ำตกนะเพื่อนๆชั้นที่4อบผีเสื้อชั้นที่5เบื่อไม่ลงชั้นที่6ดงพฤกษาแล้วก็ชั้นที่7ภูผาเอราวัณนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นไปพร้อมกันเลยว่าครับ ซึ่งอันนี้ก็มีป้ายอยู่ว่า ชั้น3อีกประมาณ100 เมตรถึงจะได้นะเพื่อนๆทางก็จะเป็นทางขึ้นแบบเดินแบบสะดวกสะดวกนะเพื่อนๆโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเรา ขึ้นไปเลยว่ะเพื่อนๆไป และตอนนี้เราก็มาถึง น้ำตกชั้นที่3แล้วนะครับผมชื่อผาน้ำตกนะเพื่อนๆอันนี้ก็ ความอลังการอยู่วันนี้เพื่อนๆ แต่ก็มีคนมาเล่นเยอะแล้วนะ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวดูไปพร้อมกัน นะ นี่นะ คือความอลังการดู โอ้คันนี้มีคนเหมาไปแล้วนะเพื่อนๆคันนี้นี่สุดยอด นี่นะเพื่อนๆยอดมาก และตอนนี้นะครับโหเหงื่อเต็มหน้าเลยเพื่อนๆเดินจากชั้น3ขึ้นมาอีกประมาณ300เมตรนะเพื่อนๆถึงจะมาถึงชั้น4และนี่เราก็มาถึงชั้น4แล้วนะเพื่อนๆก็จะเป็นอดน้ำผีเสื้อนะเนี่ยเพื่อนๆมีความสวยงาม นี่นะครับ คนก็ขึ้นมาเล่นทุกชั้นเลยนะเพื่อนๆ คนนี่มาเช้ามากเลยอ่ะ เดี๋ยว เดินขึ้นไปต่ออีก450เมตรนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปชั้น5นะ เดี๋ยวเราก็ ไปพร้อมกันเลยครับผมไป และแล้วตอนนี้เพื่อนๆเราก็มาถึงชั้น5แล้วนะ เบื่อไม่ลงนะเพื่อนๆ โอ้ยเหนื่อยมาก อยากจะ ถอดกระเป๋าเป้ทิ้งเนี่ย น้ำพกน้ำมาด้วยพกกระเป๋า อะไรมา <laughs> เหนื่อยจัด นี่นะเพื่อนๆ ชั้น5เบื่อไม่ลง ซึ่งน้ำตกสวยมากครับ มันจะเป็นชั้นๆแบบนี้เพื่อนๆ สวยมาก นี่นะ โห สุดยอดชั้นนี้ เบื่อไม่ลง แต่ตอนนี้เหนื่อย <laughs> ยังไม่เอาเล่นน้ำอ่ะน้ำเต็มตัวเลยตอนนี้เพื่อนๆยิง ก็เดี๋ยว ค่อยขึ้นไปต่อมันก็อีกประมาณ550เมตรนะเพื่อนๆถึงชั้น7นี่นะเบื่อไม่ลงนะเพื่อนๆ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเลยว่ะไป และตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่6แล้วนะเพื่อนๆดมพฤกษานะครับชั้นนี้ นี่นะเพื่อนๆ ดมพฤกษาเอ้าไม่ใช่เป็นดมผีเสื้อเหรอหรือว่าผมจำผิด แต่ว่าต้นไม้เยอะนะชั้นนี้ นะ ดูความอลังการเพื่อนๆว้าว ยอด โอ้ น้ำใสมากเพื่อนๆใสทุกชั้นไม่ต้องกลัว นี่นะโอ้ ยอด เดี๋ยวเราไปต่อน่าจะอีก300 เมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดน้ำตกชั้นสุดท้ายนะครับซึ่ง ภารกิจเราก็จะสำเร็จนะเหลืออีก1ชั้นเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เราอยู่ชั้น6แล้วดมพฤกษานะเพื่อนๆ โอเคถ้างั้นก็ เดี๋ยวเรา เดินไปต่อครับอีก300 เมตร อีกติดใจเดียวไป เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็ไปรับความสดชื่นแล้วนะครับผมอันนี้ก็อยู่ชั้น7นะเพื่อนๆซึ่งอันนี้เราก็บรรลุแล้วประมาณ2 โลถึงจะได้นะโอ้แต่เดินขึ้นมาเหนื่อยมากนะเพื่อนๆโอ้มัน ถ้ายิ่งชั้น7นะมันจะเป็นบันไดอย่างเดียวเลยบันไดชันๆโห เหนื่อยมากตอนอยู่ชั้น 5ชั้น5มันขึ้นด้วยแล้วมันก็ไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่า มันก็จะ ทางมันก็จะยาวด้วยประมาณ450 เมตรถึงจะได้เลยนะเพื่อนๆ450 เมตรแล้วก็อันนี้เราก็มาถึงแล้วบรรลุแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นรางวัลของคนที่มาบรรลุนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมา ก็ลองขึ้นมานะครับผมซึ่งอันนี้เอาใจ ผมไม่ได้จับเวลานะ ว่าขึ้นมาประมาณกี่นาทีแต่ผมว่าน่าจะนับเป็นชั่วโมงได้แหละก็ได้อยู่ ก็อันนี้เอาขึ้นมา บรรลุแล้ว เดี๋ยวไปรับความสดชื่นดีกว่า ตอนนี้ต้อง ยังไงมาถึงชั้น7ยังไงต้องแบบโดนน้ำอ่ะแล้วนี่เอาโดนไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปรับความสดชื่นต่อนะครับเป็นรางวัลของคนผู้พิชิต น้ำตกเอราวัณชั้นที่7นะครับผมโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็กำลังจะเดินลงแล้วนะครับผม น้ำเย็นมากสบาย นั่งให้ปลาตอด <laughs> ตั้งนาน สบายมากเย็นสดชื่น เดี๋ยว ก็ เดินลงไปที่ชั้น1นะครับเพื่อไปคืนนี่เสื้อ แล้วเดี๋ยวจะ น่าจะกลับไปที่เต็นท์นะครับผมคิดว่าเพราะว่าต้องไปเก็บเต็นท์ก่อน แต่ว่า เดี๋ยวอาจจะแวะกินข้าว ตรง นั้นนะครับตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพราะว่า เมื่อเช้ากินข้าวมาแค่หน่อยเดียวเอง ก็เมื่อคืนพอดีว่าซื้อข้าวแล้วผมกินไม่หมดผมก็เลยมาแบ่งกินตอนเช้าอีกทีนึง ก็พอให้เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ สดชื่นมาก สุดยอดรางวัลของ คน บรรลุ <laughs> ได้ นี่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะเป็นทางบันไดเนี่ยชั้น 7เนี่ยบันไดอย่างเดียวเลย มีฝรั่งขึ้นมาเต็มเลยนะเพื่อนๆ ฝรั่งเยอะมาก คนไทยนี่แค่ ผมนับได้ประมาณ 7-8 คนรวมผม ที่เหลือก็เป็นฝรั่งหมดเลยฝรั่ง20นี่20คนได้นี่ฝรั่งก็กำลังจะเดินขึ้นมาอีก โอ้ฝรั่งเยอะมากโอเคเพื่อนๆถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะครับผม และนี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นน้ำตกเอราวัณนะเพื่อนๆซึ่งสวยงามมากเลยสวยตามรูปตาม ที่คนเขาบอกกันมาเลยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีเวลามาก็มานะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะเพื่อนๆอำเภอศรีสวัสดิ์ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมเก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยว การเที่ยวครั้งนี้เดี๋ยวผมต้องขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดหรือการกระทำใดที่ไม่เหมาะสมผมต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวผมไปละเดี๋ยวไว้เจอกันในที่เที่ยวรอบหน้านะครับ บ๊ายบาย